ช่วงดิจิทัล สี่จุดศูนย์ โดย ดร.สราวุฒิ ทองศรีคำ ก้าวเดินไปอย่างมั่นคงกับ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังกลับมาพบกับรายการ ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ กับผมอาจารย์หนุ่มสราวุฒิ ทองศรีคำ เราจะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ รายการ ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ เนี่ยก็จะพาคุณผู้ฟังไปรับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับความก้าวหน้าของเทคโนโลยี และก็การปรับตัวเราเองเนี่ยให้พร้อมกับการใช้ชีวิตอยู่ในยุคดิจิทัลกันนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็มีเรื่องของสังคมไร้เงินสด หรือว่า Cashless Society มาฝากคุณผู้ฟังกันนะครับ สำหรับแนวคิดของสังคมไร้เงินสดเนี่ยนะครับ คุณผู้ฟังก็อาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้ว เดี๋ยววันนี้เรามาทำความเข้าใจกันลึกๆเลยดีกว่านะครับ ว่าสังคมไร้เงินสดเนี่ยมันหมายถึงอะไร แล้วก็มีข้อดีอย่างไรบ้าง สังคมไร้เงินสดเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกระแสโลกเลยนะครับ ที่กำลังมาแรงแล้วก็หลายๆประเทศเนี่ยก็พยายามที่จะผลักดันให้สำเร็จ โดยมีประเทศนำร่องอย่างประเทศสวีเดน เป็นประเทศแรกนะครับของโลกเลยที่เข้าสู่สังคม Cashless Society หรือว่าสังคมไร้เงินสดอย่างเต็มตัว ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยธนาคารที่สวีเดนเนี่ยนะครับเขาก็ไม่รับฝากเงินสดกันแล้วนะครับคุณผู้ฟัง หากต้องการจะฝากเนี่ยต้องเสียค่าฝากเงินอีกต่างหากด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนบ้านอย่างประเทศจีนเนี่ยก็เริ่มที่จะไม่จับเงินสดแล้ว เปลี่ยนมาทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ยผ่านโทรศัพท์มือถือกันแล้วเกือบจะทั้งหมดแล้วนะครับคุณผู้ฟัง ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยก็นับว่าเป็นปัจจัยเร่งเลยนะครับ ที่ทำให้โลกเราเนี่ยเข้าสู่สังคมไร้เงินสดกันอย่างที่เรียกได้ว่าแทบจะเต็มรูปแบบนะครับ เพราะว่าโอ้โหเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับก็เริ่มมีการรณรงค์กันนะครับ ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ยังรุนแรงอยู่นะครับ ก็โอ้โหเรื่องของเงินสดเนี่ยนะครับ เรื่องของการจับต้องสิ่งของกันเนี่ยก็นับได้ว่าเป็นพาหะในการนำโรคอย่างหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงได้มีการรณรงค์นะครับ ในการใช้เรื่องของ Cashless Society หรือว่าการจ่ายเงินการรับเงินผ่านทางออนไลน์นะครับ คุณผู้ฟังรวมไปถึงการซื้อของออนไลน์การสั่งอาหาร Delivery ก็นับว่าเป็นตัวเร่งอย่างมากเลยนะครับ ให้โลกของเราเนี่ยเข้าสู่สังคมไร้เงินสดกันนะครับ ทีนี้มาดูกันดีกว่านะครับ คุณผู้ฟัง ไอ้นิยามหรือคำจำกัดความของคำว่า Cashless Society หรือว่าสังคมไร้เงินสดนะครับ จริงๆแล้วมันหมายถึงอะไรกันแน่นะครับ โดยข้อมูลนี้ผมก็นำมาจากเว็บไซต์ ที เอ็ม บี แบงค์ ดอท คอม นะครับ โดยเขาบอกว่า สังคมไร้เงินสดเนี่ยนะครับ ก็คือสังคมที่ผู้คนเนี่ยไม่ใช้เงินสดเลยนะครับ ในการแลกเปลี่ยนซื้อขายและก็จ่ายเงินสดกันนะครับ แต่เปลี่ยนมาจ่ายเงินกันด้วยระบบ e-payment หรือว่าการจ่ายเงินทางออนไลน์นั่นเองนะครับ เช่นการจ่ายเงินผ่านการสแกน คิว อาร์ Code การจ่ายเงินผ่านระบบ e-wallet การจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันของธนาคาร หรือการโอนเงินผ่านระบบพร้อมเพย์นั่นเองนะครับคุณผู้ฟัง ทีนี้เนี่ยนะครับมาดูกันดีกว่านะครับว่าสังคมไร้เงินสดเนี่ยดียังไงนะครับทำไมใครๆถึงโอ้โหนิยมชมชอบให้ใช้ระบบนี้กันนะครับ มาดูข้อดีกันดีกว่านะครับ คุณผู้ฟังของสังคมไร้เงินสดนะครับ ข้อหนึ่งนะครับเขาบอกว่าโอ้โหแน่ๆเลยนะครับเขาบอกว่าทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้น ลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อโรคที่สะสมอยู่ตามเงินสดนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าไอสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ เป็นตัวเร่งนะครับ ทำให้ผู้คนเนี่ยหันมาจับจ่ายใช้สอยซื้อของกันผ่านออนไลน์นะครับ ทำให้เงินสดที่ทุกคนหยิบจับใช้จ่ายเนี่ยเกิดการส่งต่อกันเนี่ยไม่ผ่านมือผู้คนแล้วนะครับ และก็ยังมีการรณรงค์อีกว่าไอ้เงินสดที่ผ่านมือผู้คนมานับไม่ถ้วนเนี่ยนะครับ โอ้มันเป็นแหล่งรวมเชื้อโรคอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เป็นแหล่งรวมเชื้อโรคอย่างดีเลยนะครับ ที่เจ้าโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ หรือว่าเจ้าไวรัสโคโรนาเนี่ยสามารถมีชีวิตอยู่บนบัตรบนแบงค์เนี่ยนะครับ ได้ถึง เก้า วันเลยนะครับ ซึ่งก็เลยมีการรณรงค์ให้มีการลดแล้วก็เลิกใช้เงินสดกัน เปลี่ยนมาจ่ายเงินด้วยมือถือ หรือการใช้บัตรเครดิตที่เป็นของเราเองนะครับ ไม่ต้องส่งเงินสดเนี่ยผ่านมือคนกันอีกต่อไปแล้วนะครับ คุณผู้ฟัง ซึ่งก็ทำให้ลดการเสี่ยงการติดเชื้อโรคต่างๆได้อีกด้วยนะครับ ข้อที่สองนะครับเขาบอกว่ามันรวดเร็วมากเลยนะครับ หมดห่วงเรื่องการออกจากบ้านไปทำธุรกรรมไม่ได้ ไม่เสียเวลาตามหาตู้ เอ ที เอ็ม หรือว่าธนาคารอีกต่อไปนะครับ ซึ่งก็นับว่าเป็นเรื่องจริงเลยนะครับ คุณผู้ฟังทุกวันนี้นะครับ ยิ่งร้านค้า ต่างๆเนี่ยนะครับ หันมาใช้ระบบ คิว อาร์ Code สแกน คิว อาร์ Code ยิ่งโดยเฉพาะนะครับ นโยบายภาครัฐของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งนะครับ เราชนะนะครับ คุณผู้ฟัง โอ้โห ก็ยิ่งเป็นตัวเร่งให้คนไทยเราเนี่ยมีความคุ้นเคยแล้วก็ชำนาญเป็นอย่างมากในการใช้จ่ายผ่านระบบ คิว อาร์ Code นะครับ ผู้ฟัง โอ้ เดี๋ยวนี้นะครับ เวลาที่เราจะหาเงินสดหาตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ ก็ลำบากเหลือเกินนะครับ นิยมกันจ่ายเงินผ่านระบบ คิว อาร์ Code กันดีกว่านะครับ คุณผู้ฟัง ข้อที่สามนะครับ เขาบอกว่าดูแลได้ง่ายขึ้น จัดเงินการเงินเนี่ยได้ละเอียดแล้วก็ไม่ตกหล่นอีกด้วยนะครับ ซึ่งการตรวจดูเงินในบัญชีเนี่ยก็ไม่ต้องกดเงินในสดออกมานะครับ นับได้ว่าเป็นการจัดการด้านการเงินที่เราทำได้ละเอียดแม่นยำยิ่งขึ้น อยากจะรู้ว่าตอนนี้นะครับ โอ้โห เงินเราเนี่ยอยู่เหลือติดบัญชีติดกระเป๋าเท่าไหร่ก็กดเข้าไปดูในแอปเลยนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องโอ้มานั่งนับเงินกันอีกต่อไปแล้วนะครับ ก็นับว่าทำให้เราเนี่ยจัดการเงินได้ละเอียดแล้วก็รอบคอบยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็หมดห่วงเลยนะครับ เรื่องเงินจะตกหายไปไหนนะครับ คุณผู้ฟัง ข้อที่สี่นะครับ เขาบอกว่าทำให้เราเนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นนะครับ ข้อที่สี่นะครับ เขาบอกทำให้เราเนี่ยปลอดภัยมากขึ้นจากการถูกปล้นเงินสดนั่นเองนะครับ เมื่อเงินเนี่ยไม่สามารถจับต้องได้เป็นรูปธรรมอีกต่อไป แต่เงินเนี่ยอยู่ในระบบออนไลน์ อยู่ในบัตรเครดิต อยู่ในแอปพลิเคชันของธนาคาร ไม่มีสื่อการอย่างตัวเงินเนี่ยนะครับ มาเป็นเป้าสายตาอย่างต่อไปนะครับ ก็ช่วยทำให้ลดความเสี่ยงต่อการถูกปล้นเงินได้ รวมถึงเราก็ไม่ต้องกังวลว่าเงินที่กดออกมาเนี่ยจะหล่นหายระหว่างทางอีกด้วยนะครับ คุณผู้ฟัง ข้อสุดท้ายนะครับ เขาบอกว่าทำให้เราเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้น โอนเงินไปต่างประเทศได้โดยไม่ต้องเดินทาง ซึ่งสำหรับคนที่มีญาติมีคนรู้จักอยู่ต่างประเทศนะครับ ก็สามารถโอนเงินไปต่างประเทศได้สะดวกยิ่งขึ้น ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ คุณผู้ฟัง ซึ่งนั่นก็นับว่าเป็น ห้า ข้อดีนะครับ ที่ทาง ที เอ็ม บี แบงก์ ดอท คอม เขารวบรวมมานะครับ และก็ยังมีเรื่องของสถิติอีกด้วยนะครับ ที่เขาทำนายว่าอีก ห้า ปีนะครับ ประเทศไทยเนี่ยจะกลายเป็นสังคมไร้เงินสดเต็มรูปแบบนะครับ โดยมีผลสำรวจของทางวีซ่านะครับ ที่เขาก็สำรวจพฤติกรรมของคนไทยออกมานะครับ เขาก็พบว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยเป็นทางเลือกแรกเลยนะครับ ที่ผู้บริโภคเนี่ยทดลองใช้การแตะเพื่อจ่ายเงินนะครับ แล้วก็รองลงมาก็คือ contactless card นะครับ ซึ่งก็คือบัตรจ่ายเงินสดนั่นเองนะครับ แล้วรองลงมาก็คือ คิว อาร์ code นะครับ โอ้และนั่นนะครับก็เป็นสถิติที่เขาก็คาดการณ์ว่าอีกไม่เกิน ห้า ปีนะครับ ประเทศไทยเราจะกลายเป็นสังคมไร้เงินสดเต็มรูปแบบนะครับ และนั่นนะครับก็เป็นสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลกดิจิทัลที่ผมนำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้สำหรับวันนี้เวลาของรายการดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ก็หมดลงแล้วครับ คุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรับฟังเรื่องราวและก็สาระน่ารู้เกี่ยวกับโลกดิจิทัลได้ใหม่ ทุกสัปดาห์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์ หากคุณผู้ฟังต้องการแนะนำติชมรายการ หรือว่าสอบถามปัญหาหรือพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถส่งข้อความมาหาผมได้ทางเพจ Digital Media เอส ที หรือทางเพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์หนุ่มสราวุฒิ ทองศรีคำต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ช่วงดิจิทัล สี่จุดศูนย์ โดย ดร.สราวุฒิ ทองศรีคำ ก้าวเดินไปอย่างมั่นคงกับ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์